วันนี้นะครับ เด็กชายกวีวัฒน์นะครับ หัดขี่มอเตอร์ไซค์วันแรกนะครับ ดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ ลองขี่จักรยานยนต์วันแรก หัดขี่ครับขี่แต่จักรยาน มาฝึกกันที่ไกลหน่อยครับ เกิดอยู่ที่จังหวัดระยอง แต่บ้านแม่ก็อยู่จังหวัดปัตตานี เป็นมีภูเขา วิวมีทุ่งนาครับตอนนี้นาเพิ่งจะ
ดูนู่น
เกี่ยวข้าวไปแล้วก็ไถเตรียมจะทำใหม่นะครับผม น้ำเยอะครับที่นี่
ดูสิ รถ
ครับน้ำเยอะครับ ภูเขาครับนี่ เขาอยู่หน้าบ้านนะครับไม่ไม่ใช่บ้านอยู่หน้าเขานะครับ เขาอยู่หน้าบ้าน
นี่ไก่
เป็นภูเขา ครับเราเดินกันมานะครับบนภูเขานะครับ ที่ของเราก็จะอยู่บนเขานะครับผม มีสวนมะพร้าวแล้วก็ผม ปลูกทุเรียนไว้ด้วยเนาะเป็นสวนทุเรียนด้วย มีมะพร้าวเยอะแยะเลย อืม อ่า ไปดูเขายาวเลยครับตรงนี้
ดูบ้านด้วย บ้านสวยอยู่
อืม
เอาคิวอะ
อืมครับนี่พาเด็กเจ้าถิ่นพามาครับเด็กเจ้าถิ่น น้องเคนนะครับน้องเคน ระวังนะครับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ หลบนะครับ
ตบเข้าหน้ากระโดด
อ่านะครับ มาแล้วครับ อือมาแล้วครับ จะออก โอ้โห เด็กแว้นครับ วิ่งตามเขาวันแรกถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็คือทักษะจากการขี่จักรยานนะครับแต่ใช้คันเร่ง อ่าเข้าเกียร์แล้วก็ใช้เบรกให้เป็นนะครับ อันนี้ก็ มา ฝึกกันไกลทีเดียว มาฝึกถึงจังหวัดปัตตานีครับผม ตำบลทุ่งค้านะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจครับจาก คลิปโมโนโม Rayong คลิปบ้านๆนะครับ แล้วก็ถ่ายเองไม่ใช่ตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์นะครับถ่าย take เดียวจบนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ครับผมอ่า อ่าส่งกันด้วยบรรยากาศดีๆ จาก ตำบลทุ่งค้าจังหวัดปัตตานีครับผมโอ้โห ชื่อทุ่งค้าคือนาเยอะนะครับผม ครับสวัสดีครับ